ก็สำหรับวันนี้นะครับพาทุกคนมาเยี่ยมสวนแตงโมแล้งภูชิตะวันนะครับ ก็หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับเพื่อนๆก็พามาดูความเจริญเติบโตอัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆครับ สำหรับใครที่กำลังมองหางานอดิเรกหรือรายได้เสริมนะครับก็แนะนำได้นะครับ ปลูกแตงแล้งครับ ลงทุนก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ส่วนนี้เราทำแบบ original ทำแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้แรงงาน ทำทำด้วยแรงงานด้วยมือครับแล้วก็ปลูกเองทำเองครับ ก็เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นช่วงเย็นๆครับเพื่อนๆครับ เป็นช่วงยามเย็นก็ พามาชมสวนนะครับ ก็ปลูก ตอนนี้ก็กำลังลงพุ่มนะครับกำลังเริ่ม ลามแล้วครับเริ่มลามพุ่มแตกพุ่มออกนะครับ อีกประมาณสัก เดือนเศษๆก็น่าจะเห็นผลผลิตครับแต่ระหว่างรอลุ้นผลผลิตเนี่ย เราจะไปดูกันว่าจะมี อุปสรรคอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวตามดูนะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตข้อมูลเป็นช่วงๆครับ ระหว่างที่ ในแต่ในแต่ละระยะนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆครับจะเห็นได้ว่า เริ่มมีแมลงครับเริ่มมีแมลงมากัดกินใบแล้วครับเพื่อนๆเห็นใบเริ่มแหว่งแล้วครับ เราไม่ค่อยจะใช้ยาครับปลูกแบบ original นะครับ ก็ต้องหาพวก ชีวภาพครับชีวภาพน้ำหมักอะไรครับมามามาฉีดนะครับไล่พวก แมลงนะครับแมลงเริ่มมากัดกินใบแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นครับบรรยากาศ ร่มรื่นครับเย็นสบายครับเพื่อนๆครับ ก็ยังแต่อัปเดตข้อมูลไปเรื่อยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกด ไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กด ปุ่มแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลของสวนแตงโมภูชิตะวันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ